มะลิใกล้จะออกดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ดอกเยอะมากเลยค่ะ เต็มเลย ใบเขียวใบงามด้วยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ดกด้วยนะคะ ดอกเขา ข้างล่างขนาดรดทุกวันนะคะ น้ำหน้าดินเขายังแห้งเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม อากาศร้อนมาก และเดี๋ยววันนี้แม่ปานจะมาย้ายใส่กระถางนะคะ มะลิเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกมะลิอะไรนะคะมะลิซ้อนหรือว่ามะลิลาก็ไม่รู้นะคะ แม่ค้าเขาก็จำไม่ได้ถามเขามาแล้วเขาจำไม่ได้ เห็นไหมคะ แม่ปานจะมาเปลี่ยนใส่กระถางให้เขาแตกยอด แตกกอเป็นพุ่มใหญ่ เลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามา เอามะลิลงในกระถางใหญ่นะคะ เขาอยู่ในถุงอยู่นะคะ ดินนี้ก็แม่ปานก็จะใช้ดินนี่แหละค่ะ ดินถุงนี้แหละค่ะเขาก็มีครบทุกอย่างแล้วนะคะ ผสมปุ๋ยคอกมามีความร่วนซุยนะคะ อากาศถ่ายเทได้สะดวกขึ้นนะคะ มีแร่ธาตุที่พืชต้องการครบถ้วนแล้วนะคะ เป็นดินมีน้ำหนักเบานะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะใส่นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เขาผสมมาครบแล้วนะคะ แม่ปานจะใส่ แต่ดินนี้ไม่มีใบก้ามปูนะคะ มีขุยมะพร้าว มีผสมขี้วัวมาแล้วมั้งเนี่ย เขาผสมมาหมักมาด้วยกันแล้วมั้ง แต่เห็นขุยมะพร้าวอยู่นะคะ และแม่ปานก็จะใส่นี่นะคะ ใส่ถ่านค่ะ ใส่ถ่านให้ดินเขาโปร่งนะคะ แม่ปานก็จะใส่รองก้นกระถางเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็จะเอากาบมะพร้าวลงรองก้นด้วยหน่อย แต่แม่ปานก็จะเอาดินใส่เลยนะคะ ใครมีดินที่บ้านผสมเองก็ได้นะคะ แต่แม่ปานสะดวกใช้ดินถุงนะคะ เขาก็มีครบทุกอย่างแล้วล่ะ ใส่เลยครึ่งกระถางเลยนะคะ แม่ปานก็จะเอามะลิออกจากถุงเลยนะคะ ค่ะแม่ปานก็เอาลงกระถางแล้วนะคะ คุณผู้ชม แม่ปานเอาลงกระถางแล้ว ก่อนอื่นแม่ปานก็เอาถ่านใส่นะคะถ่านใส่แล้วก็เอากาบมะพร้าวใส่รองก้นอีกนะคะ แล้วก็เอามะลิลงกระถางเลย แล้วก็เอาดินใส่ให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็เอากาบมะพร้าวสับคลุมหน้านะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมเสร็จแล้วนะคะเนี่ย แม่ปานเราทำเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก็ได้มะลิสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ ลงกระถางใหญ่เลยค่ะ เอากาบมะพร้าวคลุมหน้าเขาไว้นะคะ กันเพื่อไม่ให้หน้าดินแห้งนะคะ ทำให้หน้าดินชุ่มชื้นนะคะ ถ่านเหมือนกันค่ะ ข้างล่างให้น้ำเขาไหลผ่านได้สะดวกนะคะ ให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะถ่าน แม่ปางก็จะเอาน้ำมารดเลยนะคะ นี่ค่ะแม่ปางก็จะใส่นี่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็มีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เขาจะมีน้ำตาลมีกลูโคสนะคะ อยู่ในนี้แม่ปางก็จะใส่1ฝานะคะ ทำให้ดอกใบเขาสดชื่นนะคะ อากาศร้อนๆ ใส่นี้เขาก็จะสดชื่นนะคะ แต่เราก็คนเลยนะคะ มีแก้วใช้แก้ว มีขันใช้ขันนะคะ แม่ปางก็จะรดเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ เอาลงกระถางแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกเพียบเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชม สงสัยจะเป็นมะลิลานะคะ ไม่ใช่มะลิซ้อนหรอก กำลังงาม พรุ่งนี้เขาก็บานแล้วนะคะคุณผู้ชม เราได้เปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขาแล้ว ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ